ขอบคุณที่มาหานะ มีใครโดดงานบ้างไหมเนี่ย อุ๊ย วันหยุดนะคะตะเลิก ไม่มี ละอะ ไม่ดีมั้ง ก็ อาทิตย์หน้ามีเซอร์ไพรส์ บอกได้แค่นี้ แต่ว่ามีบอกสูตรอาหารไปแล้วไง เมนูอะไรต่อไปดีกะเพราไหม หรือว่าสลัด ใครออกกำลังกายแล้วบ้างคะ ตีเทนนิส ตีแบด อ๋อ มีที่แบบว่าเป็น the gang ตีแบดปะคะ ใช่ไหม ยก weight อะยก weight แล้วกินอาหาร clean กินไหมคะ กิน clean ไปเลยหมดไปเลย โอเค กิน อ๋อ เคลียร์ โอเค เคลียร์ให้หมด เมื่อวานเลิฟกิน clean ตอนซ้อมเต้น แต่ว่าวันนี้กินชานมละ เหนื่อย เพราะว่ามัน เราออกกำลังกายเยอะไง เต้นน่ะแบบ 2-3 ชั่วโมง ไม่น่าดี ไม่น่าดีเดี๋ยวจะโดน ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลิฟพิลาทิสแล้วเราเลิฟก็ weight อีก เดี๋ยวจะยกพี่มิวด้วยมือเดียว คุณก็ spoil อ่ะ เลิศเลิศเลิศ อุ้ยมีน้องอยู่เสียงดัง อะไรนะคะ หยกสด มันก็จะ วันนี้กินไปแล้วอ่ะ วันนี้กินแบบน้ำหวานไปแล้วพอแล้ว เทรนเนอร์ให้กินน้ำหวานอาทิตย์ละ1แก้ว ใจมันแบบเมื่อไหร่จะคอนเสิร์ตเสร็จ <laughs> จะกินทุกวันเลย ล้อเล่นนะคะ หนูขอโทษ เดี๋ยวโดนสั่ง